เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า อาร์ พี จี Turn Based พี ซี Game เร็วๆนี้
แฮ่สวัสดีนะคะ น้ำค่ะ อยู่กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใน Seven Days to Die แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะ ตามสัญญาเลยนะคะ คือเราจะออกไปล่าเนื้อหมีกันรอบที่สองกันแล้วล่ะค่ะ แต่คราวนี้นะคะ เราจะไม่ได้แค่หาเนื้อมาทำอาหารขายเหมือนกับ part ก่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาหนังมาทำขายแล้วนะคะ แต่เราจะ craft มาเพื่อเอากาวนี่แหละค่ะ เพื่อมาทำปืน pipe machine gun แล้วทำขายกันค่ะ น่าจะได้ราคาดีเยอะกว่าเลยนะคะนี่ เผลอๆนะคะ คือขายปืนเปล่าเนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอก็พอใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเพื่อมา craft ปืน pipe machine gun นี่แหละค่ะนะ ส่วนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็พอจะ craft เองได้อยู่ค่ะ อย่างเช่น short iron ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ craft เองได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปืนที่ใช้ไปก็แน่นอนค่ะ ก็เป็นปืน magnum ค่ะ ก็คงไม่ได้เอาเป็นปืน เอส เอ็ม จี หรือว่าเป็นปืน Assault Rifle นะคะ เพราะว่าปืนสองกระบอกเนี่ยจะไว้ใช้สำหรับในการเฝ้าบ้านวันที่เจ็ดค่ะ แต่ถ้าไปฟาร์มเนื้อสัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะ คือใช้แค่ปืน magnum ก็น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ พอพูดถึงเรื่องของการทำเสื้อผ้านะคะ มันต้องใช้ duct tape ด้วย แน่นอนค่ะว่ามันไม่พอ ถ้าเกิดว่าเราหาเสื้อแล้วก็มานะคะ นี่ค่ะ อาจจะต้องปลูกต้นฝ้ายแบบเป็นเป็นเป็นทิวเลยอะค่ะ เพื่อที่จะ craft เป็นเสื้อเกราะอะไรพวกนี้เอาไว้ขายต่างหากนะคะอ่าเจอคุณหมีแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ part แรกๆอะค่ะ กว่าเราจะจัดการคุณหมีได้ค่ะ กว่าจะเอาตัวรอดจากคุณหมีได้ค่ะ ยากลำบากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> เรากลายเป็นผู้ล่าบ้างค่ะ จากผู้ถูกล่า เรากลายเป็นคนล่าแล้วค่ะอ่ากอดหน่อยค่ะ กอดหน่อยค่ะโอ้ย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 ใครทำอะไรคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ หยิบอะไรได้ก็เป็นอาวุธไปก่อนค่ะ เจ็บนะคะเนี่ย เราติดเชื้อเลยค่ะเนี่ย คุณหมีตัวที่สองค่ะ คือตอนนี้แมกนัมน้ำโหดมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เล่นหน่อยไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เกมนี้นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรคะ อย่าทำเป็นเล่น ไม่ตลก อะไรคะเนี่ย โอ้ จริงจังก็ไม่ได้นะคะเนี่ย กระดูกนี่ต้องการเยอะขนาดไหนนะคะ ต้องการพอสมควรเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ต้องการขวดกาวมาคะเป็น pipe machine gun อะไรประมาณนั้นอย่างเดียวนะคะ ต้องการเอาไว้เพื่อทำเป็น duct tape ด้วยค่ะ คือมันต่อเนื่องกันเข้าใจใช่ไหมคะ ก็มีทั้งตัว duct tape ที่ต้องใช้เสื้อผ้าเศษเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตัวของขวดกาวต่างหากค่ะ ที่ใช้ทำเป็น pipe machine gun นะคะ เผลอๆนะคะ คือครับเป็นแค่ปืนเฉยๆเนี่ย แล้วก็ขายราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเนี่ยก็ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะ เพราะว่า มันมันเป็นของที่เราคราฟเองได้ไงคะ แล้วก็เหล็กเนี่ยกว่าจะขายได้ราคาดีเนี่ย มันก็ต้องเก็บจนถึง หกพัน นะคะจำได้ใช่ไหมคะในคลิปเก่าๆอ่ะที่น้ำเทียบให้ดูอะค่ะว่าก้อนหิน หกพัน ก้อนราคาเท่าไหร่อะค่ะนั่นแหละค่ะคอนเซ็ปต์เดียวกันเลยล่ะค่ะอ่าเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะโอ้โหสองทีตายเลยค่ะ อาจจะบาดเจ็บจากการที่โดนพวกซอมบี้ทำร้ายมาก่อนนะคะ ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ในที่สุดก็ต้องไม่โดนทำร้าย แค่วันนี้หัวใจสลาย โอ้ย <laughs> โอเคค่ะ ไม่มีของน่าสนใจอีกแล้วค่ะ ก็ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู โอ้ ขับหาทั้งคืนนะคะเนี่ย
My senses have picked up something.
เจอหมีแล้วค่ะ โอเคค่ะ มากันพร้อมหน้าเลยค่ะ โอ้โห กี่ตัวคะน่ะ
I've got a bad feeling about this.
หมีค่ะ โอ้ย ถึงไม่ชอบไงคะเนี่ย ไอ้พวกนกพวกนี้ค่ะ โอ้โห แขนหักเลยค่ะนี่ เนื้อที่ได้มาเนี่ยก็คงไม่ได้ค้าเป็นเนื้อย่างขายแล้วนะคะ มันได้ราคาดีไหม เออ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ค่ะ เก็บไว้กินเองดีกว่าค่ะ ไว้รอทำเป็นพวกสตูเนื้อหรือว่าอะไรพวกนี้ดีกว่าค่ะ ทีนี้ได้ได้กระดูกมาเยอะเลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นกาวหมดเลยค่ะ เดี๋ยวว่างๆนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า อ่า ถ้าคราฟเป็นมีสตูเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ โอ้โห ขายได้สามสิบหกเลยค่ะ ก็ถ้าสิบอันก็สามร้อยหกสิบใช่ไหมคะ สามร้อยหกสิบ รายการทีวีสามร้อยหกสิบองศา สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรเนี่ย ตอนนี้กาวถึงไหนแล้วคะเนี่ย จะเอามาดมเหรอคะ นี่ก็ยังไม่เลิกเล่นนะคะเนี่ย โอ้ยเขาเลิกเล่นกันแล้วค่ะ วิหมี โอ้ย เกือบเลี้ยวรถไม่ทันเลยค่ะนี่ เอ๊ะ อ้าว วิญญาณหมีเหรอคะเนี่ยหายไปไหนแล้วคะ สงสัยล่าหมีจนหลอนหรือเปล่าคะเนี่ย หาหมีไม่เจอค่ะ
My senses have picked up something.
คุณผู้ชม เห็นหมี นั่นไงคะมาแล้วค่ะ กำลังจะทักเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็นหมีไหมคะเนี่ย อย่าผวนนะคะ ไอ้ เธอเนี่ย <laughs> ล่าหมีจนหลอนแล้วเนี่ย ของที่ใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือมีตัว short iron pipe กาวที่เราได้จากการที่เราไปฟาร์มเนื้อหมีมาแล้วก็เอามา craft นะคะ แล้วก็ใช่ค่ะไม้ค่ะ ทีนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเหมือนในคลิปที่แล้วแล้วมานะคะ ก็คือตัวปืน pipe machine gun เนี่ยน้ำก็ craft ได้เลเวลสี่นะคะ วิธีการใช่ค่ะ เราต้องกินอาหารช่วย boost ค่ะ รู้สึกว่ามันมันจะมีอยู่นะคะ ตัวที่มันช่วย boost เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นแว่นตาแบบนี้แหละค่ะ อันนี้มันจะบวกค่า fortune นะคะ ทีนี้ fortune ที่น้ำต้องการเนี่ยก็ใช่นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ก็คือสามารถใส่แว่นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือน้ำลืมเห็นค่ะ <laughs> เฮ้ แต่ตอนนี้เห็นแล้วนะคะ คือถ้ามีแว่นนะคะ ก็คือสามารถสวมแล้วก็จะบวก stat ได้เหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ บวก stat ได้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ craft ได้เป็นเลเวลห้าแล้วเห็นไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็ของที่สามารถแต่งเป็นปืนกลได้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ คือน้ำมีเยอะมากจน จนไม่จำเป็นต้องประกอบอะค่ะ ส่วนอันที่มันไม่ซ้ำกันเดี๋ยวน้ำขอเก็บไว้นะคะ พอเป็น mod ปืนกลเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันใส่ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ มันก็ใส่ได้เท่าที่ใส่ได้นี่แหละค่ะ อืม มันใส่อย่างอื่นได้อีกไหมเนี่ย อีกอันหนึ่งที่อาจจะเห็นเยอะนะคะ ก็คือพวกบรรดาถังน้ำมันนี่แหละค่ะ ถังน้ำมันพวกนี้นี่ก็คือว่าน้ำไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแหละค่ะนะ แต่เวลาจะ craft เนี่ยก็ต้อง craft ผ่านตัว chainsaw อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ดูจะไม่ค่อยคุ้มอะค่ะ เพราะว่า ตัว machine part นะคะ
Great to see you, Master.
รู้สึกว่า machine part ที่น้ำมีอยู่เนี่ยมันมีเยอะก็จริงค่ะ ถ้าขายเปล่าๆนะคะ คือมันได้ พันสี่ร้อยห้าสิบหก เลยค่ะ แล้วถ้าเป็น chainsaw chainsaw เนี่ยรู้สึกว่าน้ำก็ craft ได้ดีเหมือนกันนะคะ มันใช้ สิบห้า นะคะ เอ๊ะ ถ้า สิบห้าเนี่ยมันราคาเท่าไหร่คะ สิบห้า นี่ค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ ตัว Auger ที่น้ำได้มานะคะ ถ้าถอด mod ออกทั้งหมดแล้วก็ ราคา พันหกร้อย ค่ะ แต่ของที่ใช้ในการ craft ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ มันมีทั้ง engine ที่ขายได้ราคา เจ็ดร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ engine ตัวนี้ขายได้ราคา เจ็ดร้อย Fuel Steel นะคะ อันหนึ่งราคาเท่าไหร่คะเนี่ย คือเอาจริงๆอะหลอมเหล็กขายน่าจะคุ้มกว่ามั้งคะเนี่ย อันละ ยี่สิบหก ถ้า สิบ อันก็ สองร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ ใช้ สามสิบ โอ๊ย นี่มันกลายเป็นเกมคณิตศาสตร์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ทำไมเราต้องมาคิดมากมายในการเล่นเกมแบบนี้ด้วยล่ะคะเนี่ย นี่มันเกมยิงซอมบี้ในโลกอันกว้างใหญ่ไม่ใช่หรอคะ เอาละค่ะ คิดต่อค่ะ ถึงจะบ่นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะคะ อ่า สามร้อย ประมาณ เก้าร้อย ค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือค้ามาอันหนึ่งนะคะ ราคาก็ไม่คุ้มอยู่ดีค่ะ เพราะงั้นก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือค้าเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่า อ่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ craft อะค่ะ ก็คือว่ามันเหลือใช้อะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มันก็ใช้เงินเยอะพอสมควรเลยนะคะ ในการ craft แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ ไม่ค่อยคุ้มหรอกค่ะ ได้ปืนมาสามกระบอกแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ประกอบเลยค่ะ ก็จากราคา หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ใส่ mod เข้ามาค่ะ ได้ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ทีนี้พอเราเลิก craft skill หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ถอดแว่นออกค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ คือแว่นพวกนี้มีไว้ก็คือว่าเอาไว้ใส่ดูดีแล้วนะคะ ก็คือใช้สำหรับ อ่า craft ของแบบนี้นี่เองละค่ะ อีกอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าเราสามารถพวก craft พวก Claw Hammer เนี่ยค่ะ เลเวลมันสูงนะคะ แต่ว่าดูสิคะปริมาณของที่ใช้เนี่ยอ่าตัว duct tape แล้วก็ leather เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราสามารถ craft กาวมาขายได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น duct tape หกอันเลยอ่ะ อืม เนี่ยค่ะขาย สี่สิบ นะคะ แล้วก็หนัง หก ได้ สามสิบห้า ค่ะ รวมแล้ว เจ็ดสิบ ค่ะ แปดสิบ ก็ได้ค่ะ ถ้าตีแบบว่าเลขกลมๆนะคะ แล้วก็ต้องการเหล็กด้วยค่ะ สามสิบสอง เลยค่ะ เหล็ก สามสิบสอง ใช้ หนึ่งร้อยสาม นะคะ หนึ่งร้อยสาม สามสิบห้า สี่สิบ เอ้ยเหมือนจะได้ละเหมือนจะได้กำไรหรือเปล่าคะเนี่ย รู้สึกว่าถ้าเป็นของประเภทตรงนี้ค่ะ Miner หกสิบหก นะคะ เอาเป็นว่าวิธีการหาเงินแบบนี้นะคะ พยายามเลี่ยง craft ของที่ใช้พวก part พวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันเปลืองจริงๆอะค่ะ part พวกนี้หายากไม่พอนะคะ ขายก็ไปคุ้มค่ากับราคาที่หาได้ด้วยค่ะ พวก steel tool part เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเราหาได้เยอะใช่ไหมคะ แต่ขายตรงๆ ห้าสิบ อันเนี่ยเผลอๆดีกว่าการที่เรา craft ขึ้นมาหนึ่งอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งพวก steel tool นะคะ ต้องหา recipe มาไม่พอค่ะ คือต้องใช้ forged steel ในการช่วย craft ด้วยค่ะ ราคาก็ไม่ค่อยน่าจะคุ้มนะคะ คือพยายามใช้ของ recipe ที่หาได้จากการที่เรา craft เองแล้วก็จากธรรมชาติดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือน้ำพอจะเป็นไกด์แนะนำให้คร่าวๆค่ะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ น้ำเจอช่องทางการหาเงินใหม่แล้วค่ะ โอ้โห แค่ Claw Hammer นะคะ แปดร้อยสี่สิบสอง โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ น้ำว่าเราฟาร์มเหล็กมาเยอะๆ แล้วก็ขาย Claw Hammer อย่างเดียวก็รวยแล้วนะคะเนี่ย คือใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำคำนวณราคาให้แล้วอ่ะ มันอยู่ที่ สามร้อยอะค่ะ อันนี้คือได้ราคาดีเลยค่ะ ทีนี้เรามาใส่ mod กันเลยค่ะ แล้วมันยังขายได้มากกว่านี้อีกนะคะเนี่ย ยังได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ราคากลายเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบแปด แล้วค่ะ เฮ้ยรวยค่ะ เฮ้ยน้ำน้ำว่าน้ำกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิ ฉันละสิ ฉันละสิ ตอนนี้นะระหว่างรอเขา craft กาวแล้วก็ craft ของต่างๆนะคะ เดี๋ยวน้ำวางบล็อกไว้เลยค่ะ อันนี้คือโซนที่จะปลูกไว้ขาย ส่วนอีกโซนก็ปลูกไว้กินนะคะ คือทำแยกไว้ดีกว่านะคะ จะได้รู้อะค่ะว่าโซนเนี้ยเราปลูกไว้ขายปลูกไว้กินนะคะ มันจะได้ไม่ปนกันนะคะ เพราะบางทีเราต่อยเพลินนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ คือเราอ่ะจะไปหาเงินให้มันวุ่นวายทำไมคะ จะไปฟาร์มของให้วุ่นวายทำไมคะ แค่ล่าหมีแล้วก็ไม่สิคะ คือยังไงมันก็ต้องขาด op บางอย่างเนาะใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ คือ craft Claw Hammer เฉยๆอ่ะโอเคค่ะมาได้เงินดีใช่ไหมคะ แต่คำว่าได้เงินดีเนี่ย มันก็ต้องมีหนังด้วยก็ต้องไปล่าเนื้อหมีมาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปฟาร์ม mod จากใน dungeon พวกกล่อง loot box พวกนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ดังนั้นแล้วอ่ะ ก็สุดท้ายแล้วก็คือว่าทุกๆวิธีการละค่ะมันก็จะมารวมกันทำให้เราขาย Crown Hammer ในราคาแพงได้นั่นเองค่ะ โอ้โห นี่น่าจะเป็นวิธีการที่น่าจะหาเงินง่ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ยังไม่ขายแล้วกันนะคะ คือเดี๋ยวขอเอาเมล็ดทั้งหมดของพวกนี้มา craft ทีเดียวแล้วก็ปลูกเลยค่ะ จะได้ประเมินได้นะคะว่าจะขายได้เท่าไหร่บ้างนะคะทำมาตั้งนานนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ โอ้โห น้ำตาจะไหลนะคะทำมาตั้งนานเนี่ยกว่าเราจะได้นะคะ ตัว เนี่ยค่ะ mushroom มากพอพอที่จะได้เป็นอ่าต้นอ่อนเพิ่มเติมมานะคะ ใช้เวลานานเลยล่ะค่ะ กว่าจะได้ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยมันขายได้ราคาดีไหม เห็นไหมคะ จุดที่มันไม่คุ้มทุนก็คือว่ามันใช้ Forged Iron มากกว่านั่นแหละค่ะ แล้ว Shovel ล่ะคะ ถ้าเป็น Iron Shovel นะคะใช้ สี่สิบแปด ค่ะ Iron Axe ก็ใช้เยอะนะคะ เนี่ย ใช้เยอะเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ Iron Pickaxe Shovel ใช้เยอะค่ะ Iron Spear รู้สึกว่าจะใช้น้อยที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลห้าเลเวลหกที่น้ำต้องไป up skill อีกทีหนึ่งเนี่ย น้ำไม่มั่นใจนะคะว่าจะใช้น้อยเท่านี้ไหม แต่คิดว่าน่าจะประมาณ หกสิบละค่ะ ไล่เลี่ยกันค่ะ hammer ตัวนี้ค่ะ ใช้ประหยัดที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันใช้แค่ สามสิบหก นะคะนะ อันนี้แหละน่าจะคุ้มที่สุดแล้วล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยค่ะ คือเรา craft ได้ไม่เกิน หก อันนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เพราะว่ามัน stack ได้แค่ทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ อย่าสร้างเกินมากไปกว่านี้ค่ะ กฎตัวเดิมเลยล่ะค่ะ คือมันเป็นกฎสามัญของเกม Seven Days to Die เลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวที่เหลือนี่ก็คงจะประมาณว่าเอาน้ำไปส่งตามที่ต่างๆนะคะ นึกออกใช่ไหมคะ คือเหมือนกับว่าเราอะทำหน้าที่เป็นคนส่ง เขาเรียกว่าอะไรคะ ส่งส่งน้ำอะค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมยิ่งพูดมันยิ่งดูแปลกๆอะค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ คือ คือน้ำน้ำน้ำไม่ได้พูดอะไรผิดเลยใช่ไหมคะ คือน้ำแค่พูดแบบว่ามันมันเป็นก็เหมือนกับคนขายน้ำส้มไงคะ น้ำส้มคั้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ คือเรา เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมน้ำต้องรู้สึกร้อนตัวด้วยล่ะคะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ คนดูอาจจะเริ่มงงนะคะว่า เอ๊ะมันมีอะไรเหรอ มัน มัน มันมีอะไรเหรอคะ มัน มันไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลยเลยไม่ใช่เหรอคะ คน คนเขาขายน้ำ ทำน้ำผลไม้ปั่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่คะ โอ้โห ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ห้าอันค่ะ แล้วก็เอา mod มาประกอบเลยค่ะ จริงๆน้ำก็คิดเหมือนกันนะคะว่าเราน่าจะ craft มอเตอร์ไซค์ <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ เธอนี่ เอาจักรยานมาครับ นี่ก็น่าจะ <laughs> ยังไม่ ยังไม่แก้ตัว ไม่แก้ตัวแล้วก็เมินด้วยนะคะเนี่ย ได้ค้อนมาอีกสองอันค่ะ โอ้โห นี่ครับจนแบบว่าไม่มี mod จะลงแล้วล่ะคะเนี่ย ทำไมคะ ลง mod เต็มเครื่องเลยเหรอคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเถอะค่ะ น้ำหมายถึงว่าเราไม่มีตัว mod เนี่ยค่ะ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาให้เรา craft duct tape ได้ แล้วก็ให้เรา craft ของบางอย่างได้นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการ craft ของเพื่อขายเนี่ยแหละค่ะ เขาไม่น่าจะเป็น bug ของเกมนะคะ น่าจะเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาเกมนั่นแหละค่ะ ที่อยากจะทำให้ item หลายๆอย่างนะคะ แล้วเอามาขายได้ค่ะ ให้ได้เงินอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ได้ทำให้เราเนี่ยสามารถหากระสุนได้อะค่ะ สอง สาม สี่ ขายได้แค่สามค่ะ โอ้โหแป๊บเดียวได้มาหมื่นหนึ่งเลยค่ะ โอ้ฟาร์มเงินที่แท้ true ค่ะ เดี๋ยวคอนพวกนี้นะคะนะจะไปกระจายสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้น้ำเจอช่องทางในการหาเงินแล้วล่ะค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ
I guess you're not so bad after all.